พังแท่นแก้วมาแล้วครับพังแท่นแก้ว กับควานที่รู้ใจครับพี่ซอครับ ดูครับ สวยแล้วต้องทำงานเก่งด้วยนะครับ พังแท่นแก้วครับทีมงาน Changhai Thailand ครับ ดูครับ นั่งงวงได้เป็นชั่วโมงครับ แต่ต้องดูน้ำหนักด้วยนะครับว่าแขกตัวโตขนาดไหนครับ ที่นอนอยู่กับพังโฟกัสครับ ดูครับดูครับดูครับ <laughs> ได้หมดครับ นี่ไลฟ์สดให้เห็นกันเลยนะครับไม่ได้ตัดต่อแต่อย่างใดนะครับ อาบน้ำช้างนะครับสไตล์ของปางช้างกำมะลาครับนะครับ ก็ระดับแนวหน้าต้นๆครับในประเทศไทยครับที่ได้ทำโปรแกรมอาบน้ำช้าง นะครับ ถ้าในภาคใต้นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าแรกหรือเปล่าครับปางช้างกำมะลาทีมงาน Changhai Thailand ครับ นะครับ ก็ธรรมดาแล้วครับ ทำก่อนก็ได้ก่อนครับแต่ว่าถ้ามีคนทำตามหลังมาราคาก็จะลดลง ตามระเบียบขั้นตอนครับ นะครับตามระเบียบขั้นตอนครับเพราะก็กลายเป็นคู่แข่งครับเพราะคุมราคากันไม่ได้ครับธุรกิจการท่องเที่ยวครับนะครับ ไม่มีกำหนดราคาครับว่าต้องขาย ราคานี้ราคานี้ครับเปิดใหม่ก็ต้องทำโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นอ้างกันไปครับเพื่อลดราคาเพื่อให้ลูกค้าไปหาครับ แต่เราก็ยืนหยัด ด้วย อุดมการณ์ของตัวเองครับราคาไม่ลดครับถึงจะไม่มีลูกค้าก็ไม่ลดครับนะครับ เพราะมีจุดยืนจุดขายที่เด่นครับนะครับที่เด่นชัดอยู่แล้วนะครับนะครับ ครับอย่างที่คำสุภาษิต นะครับหรือวลีที่ ทุกคนพูดกันนะครับที่หนึ่งไม่หันมองไป เหลียวมองข้างหลังนะครับเพราะมันปวดคอนะครับเดินหน้าอย่างเดียวครับ เดินหน้าอย่างเดียว นะครับ อะไรที่มันไม่ใช่ความเป็นจริงนะครับที่เป็นการสร้างสตอรี่สร้างความตอแหล มองว่าเหมาะกับตัวเราไหมถ้าไม่เหมาะก็อย่าไปทำครับนะครับ ตอแหลแล้วได้เงินไม่สบายใจก็อย่าไปทำครับนะครับ ซึ่งผมก็อยู่ในคนประเภทนั้นครับนะครับส่วนมากจะอยู่กับความเป็นจริงครับนะครับพอได้อ้าปากพูดอะไรไปมันเต็มปากเต็มคำครับนะครับไม่ต้องเที่ยวสายตาส่งลุกลิกซ้ายขวาอยู่จะเอ่ยจะพูดอะไรครับไม่ต้องปิดบังนะครับ เปิดอกนะครับ เปิดอกแล้วก็ พูดได้เต็มปากเต็มคำนะครับทุกสิ่งทุกอย่างครับนะครับนั่นคือหมายถึงความชัดเจนนะครับ ตัวพังเทนแก้วครับ อ้าปากสีชมพูเลยครับนะครับ ทำได้หมดนะครับจะทำแบบไหนครับจะเดินแขกจะลากไม้หรือว่าจะทำโลกสวยหลอกลวงแขกนะครับว่าไม่มีตะขอไม่มีโซ่ครับ แต่ว่า มันทำไม่ได้ครับนะครับเพราะมันขัดกับความรู้สึกตัวเองครับดูครับ พี่ซอครับควานครับเอาตะขอตกพี่ซอ ซอ ตะขอตก ตะขอตกแล้วอยู่ในน้ำอ่ะ เกี่ยวหัวให้ตะขอตกน้ำครับ <laughs> ไม่ต้องเอาไปซ่อนไว้ใต้น้ำนะเดี๋ยวเหยียบตำเท้าตัวเองอีกเจ็บอีก วางอยู่บนหัวนั่นแหละ ไม่ต้องซ่อนครับความเป็นจริงซ่อนยังไงมันก็ปิดไม่มิดหรอกครับ จับขนาย นี่แม่ของพังชบาแก้วนะครับ พังโฟกัสครับ ก็ ช้างทุกเชือกนะครับ ค่อนข้างจะ ละเอียดกับการฝึกฝนนะครับของผมนะครับผมถึงไม่ปล่อยไงครับนะครับ ปล่อยแล้วช้างมันเสียนิสัยมันเลยเถิดแล้วก็คือมันจะแก้ยากครับ ที่มีนิดๆหน่อยๆก็ไม่เหมาะกับการท่องเที่ยวก็ปล่อยขาย ให้น้องไปครับให้พี่ไปให้ทีมงานไปครับแล้วก็บอกว่าช้างเป็นอย่างนี้อย่างนี้มีนิดหน่อยมีแค่นี้ก็คือจบครับทุกสิ่งทุกอย่างก็คืออยู่กับความพึงพอใจนะครับไม่ได้หลอกขายไม่ได้หลอก กินใครนะครับ ทุกคนรู้กันดีครับไปทีมงานตรังนะครับในหัวมบ น้องชายน้องเล็ง พี่ชายพี่นูนพี่ดำรู้กันหมดครับ นะครับ และทุกคนก็ happy ending ครับนะครับไม่ว่าใครจะไปโจมตียังไงเราไม่สนครับนะครับเพราะทุกอย่างมันอยู่ที่เราครับนะครับ คนวิพากษ์วิจารณ์ก็วิพากษ์วิจารณ์ไปครับแต่คนทำงานมันก็ได้ผลตอบแทนกลับมาครับนะครับวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นก็ได้แต่นั่งวิพากษ์วิจารณ์ครับไม่ได้งานไม่ได้การหรอกครับมีแต่เป็นหนี้เป็นสินครับนะครับ พวกเรา สายทำงานครับ เด็ก3 ขวบ 4 ขวบก็อุ้มไปเล่นครับความอันตรายจะเกิดขึ้นหรือไม่อะไรไงถ้าไม่มั่นใจก็ ลงไปไม่ได้ครับนะครับไม่มั่นใจก็ไม่กล้าลงไปหรอกครับนะครับ ทำไมถึงไม่ให้ลูกค้าเข้าสัมผัสช้างนะครับแล้วก็มาอ้างกันว่าเป็นการรบกวนช้างนะครับที่จริงไม่ใช่หรอกครับการที่พวกคุณให้ ออก story นะครับออก story สร้างดราม่ากันว่าไม่ให้ใช้โซ่ไม่ให้ใช้ตะขอแล้วอยู่ไปอยู่ไปเนี่ยลูกค้าไปสัมผัสช้างเนี่ย ช้างมันคว้ามันกระทืบมันทำร้ายแขกมันทำร้ายควานครับแล้วทีนี้พวกเนี่ยก็มาสร้าง story กันต่อว่า ให้หยุด สนับสนุนมา ใช้บริการ อย่าเข้าใกล้ช้างเลยเพราะเป็นการรบกวนช้างจริงๆไม่ใช่ครับคุณเอาช้างไม่อยู่ครับเพราะงั้นการโกหกก็ต้องโกหกกันต่อไปครับความเสื่อมก็เสื่อมไปหน้าครับแต่พวกเราไม่เสื่อมด้วยครับนะครับทีมงานช้างไทยแลนด์ไม่ยอมเสื่อมกับพวกคุณด้วยครับนะครับดูเล่นครับเล่นกับ ช้างที่มีอุปกรณ์เครื่องมือพร้อมนะครับ ในการบริการนักท่องเที่ยวนะครับกับควานเลี้ยงมือเปล่านะครับความเชื่อฟังนะครับการใช้คำสั่งมันแตกต่างกันเยอะครับนะครับ ถือตะขอถือมีด ไม่ใช่หมายความว่าจะทำร้ายช้างนะครับดูครับช้างมีบาดแผลไหมครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ไหมครับนะครับนี่คือช้างที่ใช้โซ่ ใช้ตะขอใช้หอกใช้มีดนะครับใช้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับกับอุปกรณ์ที่ คนเฒ่าคนแก่เขาสอนมาครับนะครับ อาบน้ำครึ่งชั่วโมงครับ ดูครับเล่นกันครับโอ้โห <laughs> เนี่ยควานตัวจริงมาแล้วครับควานตัวจริงมาแล้วโควิดก็ต้องแยกย้ายกันทำภารกิจครับเพราะว่าเอาตัวกันไม่รอดครับแต่ว่าพอควานตัวจริงมาปุ๊บเนี่ยครับการรู้ใจนะครับของช้างและควานนะครับมีแต่รอยยิ้มเสียงหัวเราะครับกอดคอ กอดงวงนะครับกอดกันไปแล้วดูสายตาครับนะครับนะครับความรักความเชื่อใจครับนี่ครับนี่คือความสุขของพวกเราครับนะครับดูครับ <laughs> นะครับนี่คือความรักความสุขของพวกเราครับนะครับ โอเคครับจากกันด้วยภาพนี้ครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
Shanghai Channel.